สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของนักลงทุนระดับตำนานกันนะครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์ คนที่แบบร่ำรวยมหาศาล เป็นแสนล้านดอลลาร์ ไม่ใช่จากมรดก ไม่ใช่จากเทคโนโลยีใหม่ๆ แต่มาจากการลงทุนในตลาดหุ้นล้วนๆเลย
ใช่ค่ะ น่าสนใจมากว่าเขาทำได้ยังไง อะไรคือเคล็ดลับจริง ๆ ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จที่ดูเหมือนเรียบง่ายแต่ก็ไม่ง่ายเลยนะคะ
จริงครับ กฎเหล็กข้อแรกที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยิน อย่าขาดทุน
อืม
แล้วก็ข้อ 2 อย่าลืมกฎข้อแรก
ฟังดูง่ายจังเลยค่ะ
ง่ายแต่ลึกซึ้งนะครับ วันนี้เราจะลองมาแกะรอยกันจากข้อมูลที่เรามีว่าเส้นทางของเขาเป็นยังไง
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการสกัดเอาบทเรียนสำคัญสำคัญจากชีวิต แล้วก็กลยุทธ์ของบัฟเฟตต์ตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ จนสร้างอาณาจักร Berkshire Hathaway ขึ้นมาได้
เริ่มจากวัยเด็กก่อนเลยบัฟเฟตต์โตมาในยุคหลังเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ ก็คงได้เห็นความลำบากของผู้คนเยอะพอสมควร
ใช่ค่ะ แล้วคุณพ่อของเขาก็เป็นนายหน้าค้าหุ้นด้วย ก็น่าจะซึมซับเรื่องเงินเงินทองทองการลงทุนมาตั้งแต่เด็กๆเลย
ถูกต้องครับ เห็นว่าเริ่มทำธุรกิจเล็กๆ ตั้งแต่อายุ 6 ขวบเลยนะ ขายโค้ก ขายหมากฝรั่ง
ค่ะ มีแววจริง
แล้วก็กระโดดเข้าตลาดหุ้นครั้งแรกตอนอายุ 11 ซื้อหุ้น City Service
ๆ โห เร็วมาก
แต่พอซื้อปุ๊บ ราคาก็ดิ่งลงเลยนะครับ
อ้าว
แต่เขากับพี่สาวก็อดทนถือไว้ จนมันกลับมาบวกนิดหน่อย แล้วก็รีบขายไป
แล้วยังไงต่อคะ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานหุ้นตัวนั้นพุ่งขึ้นไปเยอะมาก ก็เลยเป็นบทเรียนสำคัญเรื่องความอดทน การมองระยะยาวตั้งแต่เด็กเลยครับ
ถือเป็นบทเรียนราคาแพง แต่ก็ได้เรียนรู้เร็วมากนะคะ สะท้อนความมุ่งมั่นจริง ๆ การซื้อที่ดินฟาร์มตอนอายุ 15 นี่ก็สุดยอดแล้วค่ะ วิสัยทัศน์ดีแต่เด็กเลย
พอมาถึงช่วงมหาวิทยาลัย จุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ ก็คือการไปเรียนที่ Columbia Business School
อ๋อ ที่ตอนแรกโดนฮาร์วาร์ดปฏิเสธไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่กลายเป็นโชคดีไป เพราะที่โคลัมเบียเนี่ยเขาได้เจอกับเบนจามิน เกรแฮม
ผู้เขียนหนังสือ The Intelligent Investor ในตำนานนั่นเอง
ครับผม ซึ่งเกรแฮมนี่แหละคือคนสำคัญที่วางรากฐานแนวคิด value investing ให้บัฟเฟตต์
ค่ะ แนวคิด value investing หรือการลงทุนเน้นคุณค่า ก็คือการมองหาหุ้นที่ราคาซื้อขายในตลาดเนี่ย มันต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงของกิจการมาก ๆ หรือที่เรียกว่ามี margin of safety สูง
ซึ่งบัฟเฟตต์ก็ยึดแนวทางนี้อย่างเหนียวแน่นเลยในช่วงแรก
ๆ ใช่ค่ะ แต่กว่าจะสำเร็จได้เนี่ยเขาก็ต้องพัฒนาตัวเองด้านอื่นด้วย อย่างเรื่องความประหม่า
อ๋อ เรื่องการพูดในที่สาธารณะใช่ไหมครับ ที่เขาบอกว่าเป็นการลงทุนในตัวเองที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งเลย
ถูกต้องค่ะ การเอาชนะความกลัวตรงนี้ได้ก็ช่วยเขาได้เยอะมากในการทำธุรกิจต่อมา
หลังจากเรียนจบทำงานกับเกรแฮมช่วงสั้นๆ เขาก็กลับมาที่โอมาฮาบ้านเกิด แล้วก็ตั้งบริษัทลงทุนของตัวเอง Buffett Associates Limited ในปี 1956
เริ่มจากเงินลงทุนของเพื่อนๆ แล้วก็ครอบครัว ใช้ห้องนอนตัวเองเป็นออฟฟิศเลยนะคะ
ใช่ครับ ช่วงนั้นเองที่เขาใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า cigar butt หรือก้นบุหรี่
อืม ชื่อแปลกดีนะคะ มันคืออะไรเหรอคะ
คือมันเหมือนกับการหาบริษัทที่แบบแย่มากๆ ราคาถูกสุดๆ เหมือนก้นบุหรี่ที่คนทิ้งแล้ว แต่เราเจอมัน เออ ยังพอมีควันเหลือให้สูบได้อีกเฮือกสองเฮือกฟรีๆ อะไรแบบนั้นครับ
อ๋อ คือซื้อบริษัทที่ดูแย่ แต่ถูกมาก จนถึงขั้นที่ว่าถ้าบริษัทเลิกกิจการแล้วขายทรัพย์สินทิ้งเนี่ย มูลค่าที่ได้คืนยังสูงกว่าราคาหุ้นที่ซื้อมา
นั้นเลยครับ เน้นทำกำไรระยะสั้นจากส่วนต่างตรงนี้
แล้วผลเป็นไงคะ กลยุทธ์นี้
ได้ผลดีเยี่ยมเลยครับ ช่วง partnership เนี่ยผลตอบแทนเฉลี่ยเกือบ 30%ต่อปี ชนะตลาดแบบขาดลอยเลย
โห ไม่ธรรมดา
แต่ที่น่าแปลกใจคือปี 1969 เขากลับตัดสินใจยุบ partnership ไปซะงั้น
เอ๊ะ ทำไมล่ะคะกำลังไปได้ดีเลย
เขามองว่าตอนนั้นตลาดหุ้นมันแพงเกินไปแล้ว หาหุ้นถูกๆ แบบ cigar butt ไม่เจอแล้ว ก็เลยคืนเงินให้นักลงทุนไปตามหลักการของเขา จงกลัวเมื่อคนอื่นโลภและจงโลภเมื่อคนอื่นกลัว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวมาก แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ
นี่คือจุดเริ่มต้นของบทใหม่เลยครับ การเข้าซื้อกิจการ Berkshire Hathaway
บริษัทสิ่งทอที่ตอนนั้นกำลังแย่อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนแรกก็อาจจะมองเป็น cigar butt อีกตัว แต่สุดท้ายเขาก็เปลี่ยนมันให้กลายเป็น holding company คือเป็นบริษัทแม่ เพื่อเอาไปลงทุนในธุรกิจอื่น ๆ แทน
และตรงนี้เองที่ปรัชญาการลงทุนของเขาเริ่มเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเลยนะคะ
เปลี่ยนไปทางไหนครับ
จากเดิมที่เน้นซื้อบริษัทพอใช้ในราคาเยี่ยมแบบเกรแฮม ก็เริ่มเปลี่ยนมาเป็นซื้อบริษัทเยี่ยมยอดในราคายุติธรรม
อืม
ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ได้รับอิทธิพลสำคัญมาก ๆ จากคู่คิดของเขาคือชาลีมังเกอร์ค่ะ
อ๋อ คือเปลี่ยนจากการเน้นแค่ว่าถูก มาเน้นที่คุณภาพของธุรกิจมากขึ้น แม้ราคาอาจจะไม่ถูกสุดๆ แต่ก็สมเหตุสมผล
ถูกต้องค่ะ เน้นมองหาระยะยาวมากขึ้น มองหาบริษัทที่มีสิ่งที่เรียกว่า economic moat หรือคูเมืองทางเศรษฐกิจ
คูเมืองทางเศรษฐกิจหมายถึงอะไรครับ
ก็คือความได้เปรียบทางการแข่งขันที่ยั่งยืนมาก ๆ ค่ะทำให้คู่แข่งเข้ามาตีได้ยาก เช่น อาจจะเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งมาก ๆ อย่างโคคาโคล่าที่บัฟเฟตต์ลงทุน
เข้าใจแล้วครับ
หรืออาจจะเป็นเรื่องต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่าคู่แข่ง มี Network Effect หรือความได้เปรียบด้านกฎระเบียบอะไรแบบนี้ค่ะ
ซึ่งการลงทุนในบริษัทเยี่ยมยอดเหล่านี้ ก็เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้เบิร์กชัยเติบโตมหาศาล
ใช่ค่ะ แต่มีอีกปัจจัยสำคัญมาก ๆ ที่เป็นเหมือนเครื่องจักรทำเงินให้กับเบิร์กชัยเลยนะคะ
คืออะไรครับ
คือการใช้ประโยชน์จากธุรกิจประกันภัยค่ะ ผ่านสิ่งที่เรียกว่า insurance float
Insurance float
ค่ะ มันคือเงินสดสำรองที่บริษัทประกันเก็บมาจากเบี้ยประกันที่ลูกค้าจ่ายล่วงหน้า ก่อนที่จะต้องจ่ายเคลมจริง ซึ่งอาจจะอีกนานหลายปี
อ๋อ เงินที่ได้มาก่อนแต่ยังไม่ได้จ่ายออกไป
ใช่ค่ะ บัฟเฟตต์เนี่ยเก่งมากในการนำเงิน float ก้อนใหญ่นี้ ซึ่งเหมือนเป็นเงินทุนที่ได้มาฟรีๆ หรือต้นทุนต่ำมากๆ เนี่ย เอาไปลงทุนต่อยอดสร้างผลตอบแทนมหาศาลกลับเข้าเบิร์กชัย
โห ฉลาดมากจริง ๆ ครับ เหมือนได้เงินมาหมุนลงทุนได้เรื่อย ๆ เลย
นี่แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญที่ทำให้เบิร์กชัยมีเงินทุนไปซื้อกิจการดีๆ ได้อย่างต่อเนื่อง
สรุปแล้วปัจจัยความสำเร็จของบัฟเฟตต์นี่มันก็มาจากหลักการที่ชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับ ทั้งเรื่องการไม่ขาดทุน การประเมินมูลค่า อดทน มองยาว หาคู่เมือง
การเรียนรู้ตลอดชีวิต ความซื่อสัตย์ก็สำคัญมากนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็น่าทึ่งตรงที่แม้จะรวยขนาดนี้ แต่เขาก็ยังใช้ชีวิตแบบประหยัดติดดินมาก
จริงค่ะ เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมจริง
ๆ ครับผม สุดท้ายนี้อยากจะชวนคิดต่อนิดนึงครับ
ๆ ค่ะ
ในโลกยุคปัจจุบันที่ทุกอย่างมันเร็วมาก ข้อมูลข่าวสารท่วมท้นเต็มไปหมดเลยเนี่ย
อืม ค่ะ
หลักการลงทุนแบบเน้นคุณค่าพื้นฐาน ความอดทน การมองยาวแบบบัฟเฟตต์มันยังใช้ได้ผลอยู่ไหมครับ
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่น่าคิดมาก แล้วถ้ายังใช้ได้ เราจะปรับใช้หลักการอมตะเหล่านี้กับโลกที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้ได้ยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าจะลองไปขบคิดกันต่อดูนะคะ
ยุคนี้นะคะก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติมในการพัฒนาตัวเองมากขึ้น ตอนนี้เตก็มีคอร์สสอนนะคะ เป็นคอร์ส AI นะคะ ที่นำ AI มาใช้กับชีวิตประจำวันสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ low tech เริ่มต้นจากศูนย์เลย คอร์ส Smart Living with AI พลิกชีวิตจับเงินง่ายได้ทุกที่นะคะ สอนทั้งหมดมากกว่า 35 บทเรียน มี 4 กลุ่มใหญ่ ๆ ในการนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน เรื่องการแก้ปัญหา การพัฒนาตัวเอง เรื่องการนำมาใช้ความรู้การเงินการลงทุน การวางแผนการเงิน การวางแผนเกษียณ รวมถึงการสร้างรายได้ด้วยนะคะนำ AI มาใช้สร้างรายได้ทำออนไลน์ทำได้ที่บ้านเลยค่ะ ถ้าใครสนใจตอนนี้รับจำนวนจำกัดนะคะ เฉพาะ 20 คนแรกเท่านั้นที่ได้ราคานี้สำหรับคนที่เห็นคลิปนี้นะคะ ก็เต็มแล้วก็จะปรับราคาขึ้นเรื่อยๆ จนถึง 6,500 นะคะ ถ้าใครสนใจก็สมัครได้เลย ติดต่อ LINE แอดได้เลยค่ะ